ขอหน่อยเด้อ มาบักไกล จะว่ากันเด้อครับผม สุดยอด สวย สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้ว กับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ หามิมในป่ายูคาพี่น้อง มาเจอ โอ้โห โห หัวน้ำไหมพี่น้อง บักใหญ่เลยครับผม อยู่แบบนี้ครับ เอาง่ายๆ อยู่แบบนี้ก็เสร็จสิครับผม ขอควันสักหน่อย ชึบ โอ้โห ปิดตาสวย มึงครับผม ก้อนบักใหญ่เลยครับ ผาดอยู่กับกิ่งยูคานี่ ขอเด้อ โอ้โห น้ำดีแท้ เดี๋ยวควันบ่ถืก มึงครับพี่น้อง หัวน้ำแบบนี้ก็สุดยอดตัว โอ้โห สวยสุดๆ ครับ เกสรบ่หลาย ฮังนี่ บ่ดุพร้อม ขอครับพี่น้อง สวยๆ เลย น้ำใหญ่พร้อม แจ๋ว โล่ง หมานแล้วครับ ฮังแรกเฮา ขอหน่อยเด้อ มาบักไกล จะว่ากันเด้อครับผม สวยมากครับ ใหญ่มาก ขอตัดก่อนพี่น้อง เห็ดลังยาวๆครับขอนหัวน้ำบ่มีเกสรครับ แทบสิบ่มีเลยป่านี่ มีอยู่ ก็บ่หลายครับเกสร แต่ว่าน้ำหลายครับ ยาวๆเลยพี่น้องศอกครับผม หลังแหลกเข้า โอ้โห ถอดแล้ว ชุดใหญ่ไปหาต่อหนัก ยางอยู่บักโดนครับพี่น้องกว่าที่พอหลังที่สอง ป้านี่ห้างครับมิม ห้างใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวเข้าไปเมือง นะครับผม โอ้สวยเลย อ่อนๆ โอ้หัวน้ำปิดตาย่างสวยครับ เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าดปิดตางามครับ เบิ่งครับผม สุดยอด สวย น้ำดี แถวนี้เป็นป่า ยูคาแล้วก็ มีดอกหญ้าเต็มเลยพี่น้อง รังนี่ดีเลยครับผม ก่อนหัวน้ำจีล่ะ แถมยัง บ่ค่อยมีอันเกสรน้ำครับ ป้า บ่ดุครับ ใจดี สวยๆ หัวน้ำมีแต่ดีๆเลยพี่น้อง ขอครับผม ขอตัดก่อน เดี๋ยวไปเมืองข้างนอก ถอดไปหลายชุดเหรอ แต่ว่าหัวหน้าเมืองที่ละครับ เกสรแถบบ่มีครับหลังนี้บ่มีเกสรเลย มีแต่หัวน้ำ นิดเดียวครับเกสร หัวน้ำปิดตาไง สวยครับผม เขาทุงเลยบ่เนาะนี่ ครับหลังแรกเขา หลังที่สอง หัวน้ำดีปิดตาทุลังเลย แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือมันห่างครับ ย่างสุสิพ่ออีกลังแต่ละลังนี่ ห่างๆครับมีบ่หลายย่างมาบักไก่เลยครับเนี่ย กำลังเจอเนี่ย ไปครับผมขอเจ็บแล้วก็ย่างหาต่อ คุ้มค่าแล้ว สองลัง พอได้ค่าน้ำมันครับผม เดี๋ยวมาเห็นลังหน่อยๆลังหนึ่งครับ โน่มเอาได้เลยพี่น้องห้างนี่ หาที่หัวน้ำดีอยู่ ลังที่สามครับผม เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์เอาก่อน ยันมันแตกใส่ ลังนี่แปลกครับพี่น้องบ่มีน้ำครับแต่ว่าลังสวยกำลังเต็มเลย ห้าดอกไม้คือหลายอยู่ คือบ่มีน้ำเบิ่งครับ มาเป็นสิมีน้ำเต็ม ขอครับผมล้างไปแถมเบิ่น ไปหาต่อครับ สรุปผลงานครับสองลังพี่น้องลังหนึ่งอยู่ใต้ ลังแรกเขา ลังที่สองลังที่สามน้ำหวานพอมีอยู่ เจอมิมอ่อน อยู่ทางในพุ่น ไม่ได้ถ่ายเบิ่งครับมันสูง อยู่ทั้งยอดไม้พุ่น หังใหญ่อยู่ครับ แต่ว่ามันอ่อน กล่องก็ที่เหลียวบ่เห็นหรอก เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ ปล่อยไว้ก่อน สามหัง สำหรับคลิปนี้ ปลาหนีห้างครับพี่น้องครับปลาอยู่ค่า มันแห้งๆยังไงดอก มิ่มบ่ค่อยหลาย ผมยางบัก3-4ปลาแบบนี้พูนทะลุไปพูน ยางอ้อมจนว่า บ่เจอ แต่กับหัวน้ำดีครับเกสรบ่หลาย ฮ้อน ทั้งหิวข้าว กะสิพอซ้ำนี่แหละครับ คือเมื่อย ย่างไกลหลายก็ได้ ว่าเห็นบิ่มเหมือนกับเมื่อยเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจ นี่แหละผลงานเฮา ย่างไปย่างมาบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเมื่อย นี่ครับผมหัวน้ำงามอยู่ พอได้กินอยู่ พอได้ค่าน้ำมันอยู่ครับผมแต่ละมื้อนี่ นี่จะพอค่าน้ำมันล่ะครับผม <laughs> ได้ซุมื้อ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ลากันไปครับนี่แหละ สามหัง มื้อนี้ เอาแค่นี้พอครับผม สั้นๆครับบ่ยาว แต่ว่ายางนี่เป็น2 ชั่วโมง ป่าใดบ่มีนี่ย่างไกลอีหลีครับป่าใดมีนี่ย่างใกล้ๆ แป๊บเดียวเจอแป๊บเดียวเจอ ไปคลิปต่อไปไปลุยกัน หมาย หน้าเจอกันไหม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ ติดตาเจสอนแถวบ่มีเลย สวย